นะ
สวัสดีคร
ใครอยากัได้ของปีใหม่
บเอฟ ซีสาวน้อยเอฟ ซี ลาวหญิง
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่มาเอามานี่เลยมาทางนี้เลยนี่นี่ขอบคุณนี่มานี่ ไปเนื้อพานเรายก จบอธิษฐาน เออใครตอบผม
เข้ามาก็ไปแล้ว
เออคอยดูเวลาด้วยผม
โอ้ยมัวแต่ไปย่างเข้าห้องน้ำ
เพราะผมที่ไม่ได้แล้วชอบกินเวลาเพื่อนอยู่เลย
มัวแต่ไปย่างเข้าห้องน้ำอยู่เลย
อยู่ที่ไหนอะลูก
เข้ามาออกไปจ่อย
ฮะ อ๋ออยู่ใกล้ๆนี่นะแต่ท่าเสา
จะบอกที่ท้ายข้างไอ้ตี
แหมคนนี้ชัดเจนมากเอาขอให้ร่ำขอให้รวยพรุ่งนี้รวยกันนะทุกท่านเอาจบมายกอธิษฐานมาด้วยกันใช่ไหมมาด้วยกันมาเอาจบเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเราพ่อก่อนเราเอายก ยกเลยยกเลยเออแม่ด้วยเนี่ยแม่กอไว้ด้วยนี่เออมาด้วยกันเนี่ยคุณเขาเรียกว่าคู่สร้างคู่สมคู่กระดูกคู่หนัง เป็นอะไรเราก็ต้องพึ่งพาอาศัยกันขอให้สุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่ไข้มาต่อบุญต่ออายุขอให้เฮงเฮงเฮงอ่า นี่เอาวาง เออเอารับของดีจากคุณพ่อไปแบมือคนละมือสาธุเอาบ้านที่ไหนเนี่ยถามก่อนผู้ใหญ่ โอ้ยคนดีศรีสารคามสงสัยแฟนเป็นขับผู้หญิงเนี่ย ไม่ได้เลยแฟนกับ บ้านเดียวกันโอ้บ้านเดียวกับผู้หญิงด้วยเอามาขอให้พ่อโชคดีนะคืนนี้เอามาใครมานี่มาตามทางนี้นี่มาทางนี้เออคนนู้นจะไปอย่ายุ่งกับเขาเลย เราเราอยู่ทางนี้เอามาด้วยกันใส่ด้วยกันเลยเออเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรเปล่าทำบุญร่วมชาติเดี๋ยวที่รอรอรอหนูด้วย เอาไป จับไว้ สาธุนี่ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันนี่มาสายเดียวกันป่าในจังหวัดไหนเนี่ย
เบิ่งเวลาไปเด้อครับพี่น้อง
จังหวัดไหน
อาจจะบ่ได้เว้าหยังหลาย
กระทุ่มแบนโอ้โหเป็นคนดีสีกระทุ่มแบน อ้าวแล้วพี่ใหญ่อะพี่ใหญ่พี่ใหญ่จังหวัดไหนเนี่ยอยู่จังหวัดไหน หนองบัวลำพูโอ้โหคนดีสีหนองบัวลำพูอีกหนึ่งร้อยเอาครอบครัวนี้มาเอาใส่ไปในพานจบยกอธิษฐาน ยกพานเลยยกพานเลยจบโอ้สาธุอย่าได้เจ็บอย่าได้ไข้ขอให้สุขภาพแข็งแรงมีลูกสาวลูกชายขอให้เป็นเจ้าคนนายคนลูกกันนะสุขภาพแข็งแรงจังหวัดไหนเนี่ย อยู่กระทุ่มแบนนะโอ้โหคนดีสีกระทุ่มแบนรู้จักวัดวัดท่ากระบือไหม เราไม่รู้จัก อย่าให้สารวัตรครับสอนสักทีครับไม่รู้จักวัดท่ากระบือเนี่ยหลวงพ่อมาเนี่ยท่านมาเจิมหน้าผากให้เอามาแล้วโอ้โหล้วงอะไร อ๋อล้วงแบงค์นึกว่าล้วงมีดมาฟัน จริงๆต่ออธิษฐานเอ้า มาต่ออ่ะ พม่ามอญกะเหรี่ยง กะเหรี่ยงโอ้โหกะเหรี่ยงใจบุญวันนี้มาเยอะกะเหรี่ยงเอ๊ะแล้ววันนี้มาพระป่ามาป่าจะกะเหรี่ยงอ่ะ ทุกปีต้องมา เออทำบุญคนละร้อยละร้อยเอาละของดีไปนี่เออนี่พี่น้องชาวกะเหรี่ยง เนี่ยเนี่ยพี่น้องชาวกะเหรี่ยงไอ้นี่เขาอยู่ใต้ เรียน บอกนะ ถามจริง
ก็เห็นแล้วครับ
เคี้ยวออกอ่ะ ไอ้คนที่มามาให้กินมันก็ไม่ได้คิดว่าพวกโฆษกที่เขามีเหงือกหรือเปล่ามีควันหรือเปล่า ไม่ได้คิดแต่ดูปู่เว้ยแล้วน่ะแปดสิบกว่าแล้วที่จะกินเกาลัดอีก แหม อะไรกันผู้ใหญ่เดี๋ยวก็แขกเองเอาไปเร็วๆดิ เอามีคนถวายมาอีกสิบสอง สองอ่างเปา ใครทำบุญสองร้อย คุณสุวรรณี ซื้อหวานไงเนี่ย ซื้อหานนะฮะ อ่าซื้อหัน หนึ่งหมื่นบาท อ่า ไม่ใช่เสือหัน ซื้อหานนะเออแหม เล่นแล้วไอ้เท่าที่ปวดหัวเลยแว่นไม่ได้เอามาแล้วลำบากใจ ซื้อหานนะฮะเอาอยู่วางนี่เลยลูก เอาบุญมาอีกหนึ่งหมื่นบาทไม่ต้องไปดูหรอกมันไงก็ไม่มีมีแต่ซองเปล่ามาให้อ่านแล้วแต่หลวงพ่อก็เก็บไว้เรียบร้อยแล้วหนึ่งหมื่น แหม ดูใหญ่เลยมีมีหลงเหลือติ่งมั้ยแหมจริงๆเอา เอาทูจับไว้จับไว้
เบิ่งไปนะครับพี่น้องจังใดก็
ขอให้สุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่ไข้นะ
อัน จักสิเว้าหยัง
พรุ่งนี้ขอให้ถูกหวยนะ
ช่องเงียบ
ถ้าถูกแล้วถ้าถูกหกล้านนะ
เว้าบ่เป็น
อย่าลืมวัดท่าเสานะนี่ตอนนี้กำลังก่อสร้างศาลาการประเรียนบูรณะพระโบสถ
เบิ่งไปเรื่อยๆ
ถ้าถูกสามตัวสองตัวไม่ต้องมา อยู่ที่ไหนเนี่ย อ๋อ คนดีสีกระทุ่มแบน ทำบุญมาอีกหนึ่งร้อยบาท เอามาลูกมาอย่าเขินจะอาย อายพระอายกรรมการไม่ได้บุญ อายพ่อค้าแม่ค้าก็ไม่ได้กินขนม อ่า อายสามี สามีอายภรรยาก็ไม่มีบุญ มาใครอยากได้บุญมาต่อบุญ วันนี้ถึงแน่ อีกประมาณสองเมตร ไหน พร้อมจะทำบุญ ลองไหนนี่ไงอยู่นี่ไง ตื้อหวานเมื่อกี้ผมอ่านเป็นเสือหวาน ขออภัยครับหลวงพ่อ หนึ่งหมื่นบาท
ขากล่องมาเมื่อใหญ่สั้นแดงมากครับ
ไม่ก็ไปตัดออกร้อย
ขากล่องมาเร็วมาก
ตัดศูนย์ออก ก็ไม่เป็นไรเลยใครอ่านผิดก็ใครตัดศูนย์เป็นตัว หนึ่งพันบาทอนุโมทนาด้วยเอาแม่มานี้หนูมานี้เลยลูกเอายกกระไตลูกยกกระไตไม่ต้องยกคานแล้วยกไตอย่างเดียวมันหนักเออเอาอยู่ไหนเนี่ย อยู่ไหนของซื้อ ของตัน ลงคืนทักษิณโอ้โหแค่นี้เองลงคืนทักษิณหลังวัดนี่ทำบุญไปหนึ่งร้อยบาทเอาแม่มาด้วยพ่อพ่อมาด้วยพ่อมากับแม่แม่กันแม่นำหน้าแล้วพ่อไปตามหลังพ่อแม่มาเข้าไปงั้นแม่มานี่แม่ไปจะไปแย่งเขาเออของแม่มานี่เออแม่มานี่เออเอาแม่ยกจบอธิษฐานเอาพ่อด้วย เอออ่าโน่นหันไปทางไหนก็ได้แล้วแต่พ่อ อ่า อ่าดูขอให้คุณพ่อน้องแม่เราประสบประสบความโชคดีไม่เจ็บไม่ไข้สุขภาพแข็งแรงจนยันปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่จะส่งท้ายอีกสองวันนี้แล้วรับของดีไปเอามาอยู่ไหนเนี่ยพ่อใหญ่
นางเอาครับสามแมนครับ
ไปที่ไหน ที่เนี่ยนะ
กระเป๋าหลัก
บ้านที่ไหน
วันนี้เอ็มไปไหวเมืองมากครับ
ปากทางท่าเสาเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยไอ้เท้า นี่คนเศรษฐีนะเศรษฐีท่าเสาอ้าวแล้วสองคนเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย ใกล้ๆเนี่ยนะไปเลยไปดูดนตรีกันเลยไปเดี๋ยวก่อนโดน แหมบอกว่าไทยอยู่ใกล้ๆเอาบุญมาอีกหนึ่งร้อยบาทเอามาแล้วเร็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 วเออขอประกาศด้วยนะ โต๊ะอี้ที่เขาเอาไปเลี้ยงให้นะ ท่านทำบุญนะ ถือว่าเป็นโต๊ะอี้การกุศล นะ ถึงดนตรีเราจะหามาคุยให้ดูคุย แต่เรากันเอาไว้ก่อนให้มีคุณแม่ใจเย็นนะ ฉะนั้น เราช่วยกัน นะ วัดเราจะได้ เอามานี่ก็ได้ลูกเราไปนู่นแล้วเออข้างในแน่นเนี่ยถวายตรงนี้ เออมานี่มันเออถวายตรงนี้แหละ
คลิปนี้จบไปในเด้อครับพี่น้องโอ้หลายโอ้ยเบา
เขาเดินไปไหนวะ